สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ เรามาพักกันทุกๆต้นชั่วโมงแบบนี้นะคะ กับ Take a Break แล้วก็อยู่กับกิ่งด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ในต้นชั่วโมงนี้เนี่ยก็ยังมีภาพบรรยากาศเก็บตกกับงาน Meet and Greet กับ The Star 6 มาฝากกันนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็เป็นคิวของหมอเก่งนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ ก็เก่งไปหมดเลย ร้องเพลงก็เก่งนะคะ เรียนก็เก่ง โอ้หน้าตาก็ดีนะคะ คนคนนี้เนี่ยปลื้มสุดๆเลยเหมือนกันนะคะ เขาจะมีเพลงอะไรเพราะๆมาฝากกันบ้างเราไปชมกันเลยค่ะ
ฉันยืนเฉยๆไม่เข้ารอเธอน่ารักเธอดูดีแล้วไงเข้าไปคุยเข้าไปทักได้เสมอ แค่เกรงใจเลยยังเฉยทุกเวลาที่เจอเรื่องแค่นี้ไม่เท่าไหร่ กี่ประโยคที่ตัวฉันพูดมันไปทุกทีเพื่อกลบเกลื่อนใจดวงนี้รู้บ้างไหม บอกไม่บอกแต่พอหันไปมองเธอครั้งใดมีอาการทุกครั้ง มันหวั่นไหวควบคุมไม่อยู่แค่เธอยิ้มมา ยิ่งเธอให้สบตา ยิ่งใจเปลี่ยนแปลงเมื่อถึงละมุนไม่ฟัง ปากเก่งไปอย่างนั้นหัวใจ ไม่เก่งอย่างที่พูดไม่เลยไม่เคยกล้าบอก เห็นเธอก็พอ หวั่นใจเธอที่ไหน เอาเก่งจริงๆแล้วฉันบอกก็ใครจะยอมรับตรงๆแล้วว่าพี่อาย เห็นเธอที่ไหน อย่าถือสาฉันนักเลยขอบคุณครับ
แฟนคลับยังน่ารักเหมือนเดิมนะคะ ร้องตามกันได้ทุกคนเลยนะคะ ยังไงก็ถ้าเกิดว่ารัก เดอะสตาร์ 6นะคะ อยากจะเป็นกำลังใจให้พวกเขาเนี่ยก็ต้องอุดหนุนของจริงกันด้วยนะคะ